ส่องคอมเมนต์วอลเลย์บอลหญิงไทยชนะโปแลนด์ 3-2 รอบคัดโอลิมปิก 2024 สุดชื่นมื่นส่องคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลหลังทีมลูกยางสาวไทยเอาชนะโปแลนด์ 3-2 เซต ในรอบคัดโอลิมปิก 2024 ปลดล็อกชัยชนะนัดแรกแบบสะใจคนไทยทั้งประเทศ ชวนอ่านคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เมื่อค่ำคืนวันที่ 20 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ทัพนักกีฬาลูกยางสาวไทยได้ลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงคัดเลือกโอลิมปิก 2024 FIVB Road to Paris Olympic Volleyball Qualifying Tournament กลุ่ม C นัดที่ 4 ต้องพบกับด่านหินอย่างโปแลนด์ ทีมอันดับ 7 ของโลก ผลปรากฏว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะทีมหญิงโปแลนด์ด้วยคะแนน 3-2 เซต 25-18 7-25 25-22 22-25 และ 15-12 คว้าชัยเหนือทัพสาวโปสก้าในรอบ 5 ปี หลังจากจบแมตช์ดังกล่าวแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยต่างคอมเมนต์แสดงความยินดีบ้างก็สะใจแบบสุดๆ เพราะมาปลดล็อกชัยชนะนัดแรกกับทีมอันดับ 7 ของโลกอย่างโปแลนด์วันนี้ทีมไทเกอร์ จะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์บรรดาแฟนกีฬากันว่ารู้สึกอย่างไรในแมตช์ดังกล่าว คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหลังไทยชนะโปแลนด์ 3-2 เซต ยินดีกับสาวไทยจริงๆ ขอให้ชนะในทุกนัดที่เหลือค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บไปทีละแต้ม ชนะแน่นอน สุดใจครับผมต้องดูด้วยจิตใจที่เข้มแข็งจริงๆได้ลุ้นตลอดขอบคุณน้องๆนักกีฬาและทีมงานทุกคนครับผมขนลุกแต่กองเชียร์เจ้าบ้านโห่ใส่เราแบบน่าเกลียดนิดนึงเทียบกับกองเชียร์ชาวไทยแล้วเรามีอารยะ กว่าเยอะสาวไทยเก่งมากๆ3นัดที่เหลือขอชนะรวดเลยนะ น้ำตาร่วงสาวโปแลนด์คงไม่คิดว่าจะแพ้สาวไทยกองเชียร์เต็มสนามต้องยอมรับเล่นดีมีวินัยในการเล่น ใจเย็นยกเว้นเชต2เร่งเกมเกินไป เป็นนัดที่สะใจสุดๆสะใจมากๆหักหน้าสาวโปแลนด์ต่อหน้ากองเชียร์แพ้คาบ้านสุดยอดสาวไทย วันนี้ชื่นชมนักกีฬาทุกๆคนเราเล่นได้ฉลาดขึ้นมาก ตบคมถูกทิศถูกทางไม่ใช่ตบถวายบล็อกเขาเหมือนแมตช์ที่ผ่านมายิ่งฉลาดงานยิ่งละเอียด เราลดความกดดันเล่นทำให้สมาธิดีขึ้นนิ่งขึ้นกว่าแมตช์แรกแรกบล็อกเราเริ่มพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ โค้ชก็ทำหน้าที่ได้ดีพอสมควร ไปโอลิมปิกส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสเลยขอแค่ไต่อันดับขึ้นไปให้ติดท็อป 10 หรือไม่ก็ อย่าให้อันดับหล่นจากเดิมหลังจากที่ชนะโปแลนด์ บวก 9.68 ตอนนี้ไทยแซงเบลเยียมขึ้นมาอันดับ 13 แล้ว นัดที่เหลือไม่ยากมากเก็บให้หมดเพื่อเพิ่มคะแนนสะสม ไทยแชมป์เอเชียล้มแชมป์โลกโปแลนด์ ทีมสาวไทยเป็นแชมป์จักรวาลกาแล็กซี่